อยู่นะครับ บรรยากาศเอกนครทัวร์นะครับพาดูบรรยากาศน้ำท่วมนะครับ นี่ดูน้ำท่วมซะก่อน นี่นะครับน้ำท่วมนะครับ ลงสูบน้ำ อืม รอบๆบ้านนะครับ อืม อืม ดูนะครับน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม อันนี้ที่ที่โรงสูบน้ำนะครับนี่โรงสูบน้ำของอำเภอนะครับ มีของโรงพยาบาล มีของ นนแดงนะครับ มีของนนแดงมีของ ทั้งอำเภอนะครับที่โรงสูบน้ำที่นี่ น้ำไหลแรงนะครับ น้ำท่วมสูงนะครับเข้าบ้านด้วย ระวังนะ ที่บ้านเอกนครทัวร์น้ำท่วมนะครับ วิวดีบรรยากาศดีครับ นี่คือ แม่น้ำลำสะแทดบ้านผมเองนะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นทะเลไปแล้ว วิวดีครับแต่ตอนนี้น้ำท่วมมิดเลยครับตอนนี้ รถเข้าไม่ถึงบ้านนะครับ นี่ดูได้ครับดูได้ นี่ทางเข้าบ้านน้ำท่วมครับ วิวดีบรรยากาศดีครับ แต่น้ำมิดเลยครับน้ำท่วมรอบๆครับ จะพาไปดูอะไรก็ไม่ได้ครับตอนนี้น้ำท่วมมิดครับ อืม
สายไฟ
ระวังนะ ท่วมหลายตำบลนะครับหลายอำเภอครับ หลายบ้านครับ ตอนนี้มันกัดเซาะฝั่งเกือบจะหมดแล้วมั้งเนี่ย อืมดูได้ครับดูได้เราจะพามาดูน้ำ โอ้ยจะท่วมแล้วเนี่ย แต่มันก็เป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วนะครับไม่ขึ้นสูงไม่ลงต่ำนะครับอยู่เสมอเสมอ นี่ ดูให้ครับน้ำท่วมนะครับ อืมจะถึงหน้าบ้านอยู่แล้วนี่เห็นไหมนี่ จะเข้าบ้านอยู่แล้ว ท่วมเยอะมากครับนี่เข้ามาแล้วที่สูบน้ำ บ้านเราเองนะครับ น้ำท่วมนี่เห็นไหมครับ เข้าไปแล้วทางเข้าบ้าน รถต้องไปจอดอีกนู้นซอยตรงนู้นนะครับจอดอยู่ซอยข้างหลังเนี่ยมันจะมีซอยข้างหลังเข้ามาได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับน้ำ ดูดิครับน้ำสูงมากครับ นี่เขาปักธงแดงกันแล้วทีนี้ บรรยากาศดีครับแต่น้ำท่วมครับ ลมเย็นดีสบายดีครับไม่ร้อนครับแต่น้ำท่วม ปลาก็เยอะนะครับพี่น้อง ปลาเต็มเลยหว่านแหใส่เม็ดใส่มองได้นะครับ เอกนครพาทัวร์ครับกลับบ้านครับน้ำท่วม บ้านผมอยู่ตรงโรงสูบน้ำนี่แหละครับ น้ำท่วมดีๆนี่เอง ดูสิครับดูสิครับเข้าบ้านไปแล้วครับ นี่เข้าบ้านเข้าบ้านนู้นหลังนู้นมิดเลยครับ หลังไกลๆนู้นมิด นี่ เข้ามาที่วิวดีครับแสงดีอะไรดีครับวันนี้ น้ำไหลแรงนะนู่นไกลๆนู่นน้ำไหลแรงนะครับส่วนตรงนั้นน่ะ น้ำไหลแรงมาก แต่ตรงนี้มันเป็นวังน้ำนะครับนี่นี่ ตรงนี้เป็นวังน้ำวนนี่ นี่เห็นไหมครับ วังน้ำวน น้ำมันจะไหลมาแล้วก็ไปเลี้ยวโค้ง นี่ครับบรรยากาศน้ำท่วมครับ เงียบเชียบดีครับ น้ำท่วมดีๆที่เองขอบคุณและติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ